เกิดเหตุเพลิงไหม้นะฮะกุฏิวัดช่างทองครับที่ตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยา
อืม
นะฮะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับโอ้โหไฟลุกไหม้ เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ กุฏิไม้สักนะ เป็นไม้เก่าไม้สักเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกับหอสวดมนต์ ติดกันเนี่ยสองหลังนะฮะไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ
โอ้โห
โอ้ยแล้วไหม้ตอนกลางคืนนะฮะเจ้าหน้าที่ช่วยกระดมฉีดน้ำ เนี่ยหลังใหญ่เลยกุฏิไม้สักนะครับใช้เวลาประมาณสัก1
อืม
ชั่วโมงฮะก็ สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ จากการสอบถามท่านพระครูพิชัยเดชารักษ์นะครับเจ้าวาดวัดช่างทองและเจ้าคณะตำบล เกาะเรียน ก็ทราบว่ากุฏิ ที่เกิดเพลิงไหม้ทั้งสองหลังเนี่ย รวมทั้งหอสวดมนต์ด้วยนะครับเพิ่งจะมีการปรับปรุงใหม่เมื่อไม่นานมานี้ หนึ่งในกุฏิสองหลังที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยจะมีพระทองย้อยอายุ80 ปีอยู่รูปเดียว เดชะบุญนะครับระหว่างเกิดเหตุพระทองย้อย ออกไปนอกกุฏิ
อืม
ต่อมาก็ได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดดังขึ้นที่กุฏิพระทองย้อยนั่นแหละนะฮะ ก่อนจะลุกลามไปที่กุฏิอีกหลังหนึ่งแบบรวดเร็วมากเพราะว่ามันเป็นไม้สักแล้วก็แห้งนะครับ จากนั้นก็ลามไปติดหอสวดมนต์ที่อยู่ติดกัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็จะให้เจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐาน ไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมโอ้โหน่าเสียดายนะคะ
เมื่อคืนนี้เองนะฮะ กุฏิไม้สัก
โอ้โห
แม่
ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
ครับ